ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของออก้อน สอนเลข
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ เก้า เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าห้า และ เก้าแปด เม็ดเดียว ศูนย์สี่ ชุดสามตัว เก้าศูนย์สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยออก้อน สอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ